สวัสดีครับเด็กๆเรียนง่ายๆ by Watasin วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับสำหรับหน่วยนี้นะครับตัวชี้วัดก็คือนะครับใช้อินเทอร์เน็ตค้นความรู้นะครับนะแล้วก็ตัวชี้วัดตัวที่สองนะครับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ครับสำหรับหน่วยนี้นะครับก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะครับในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับว่า มีส่วนช่วยให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้อะไรได้บ้างนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นอย่างไรมีข้อกำหนดอย่างไรมีวิธีการใช้งานอย่างไร นะครับนะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ครับเรามาดูเนื้อหาเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับนะในเนื้อหาตรงนี้นะครับก็ได้ แจ้งนักเรียนนะครับว่าเป็น อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับที่เชื่อมโยงต่อกันนะครับนะเอาคอมพิวเตอร์สองเครื่องขึ้นไปเนี่ยมา เชื่อมโยงต่อกันนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆจนครอบคลุมทั้งโลกเลยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อทำการติดต่อสื่อสารนะครับนะส่งข้อมูลต่างๆแชร์ไฟล์แชร์รูปภาพต่างๆนะครับให้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งอินเทอร์เน็ตเนี้ยก็ยังเป็นแหล่งข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่จะสามารถค้นหาความรู้นะครับนะ ในการดำรงชีวิตในการเรียนของนักเรียนได้ด้วยนะครับ นะครับนะก็มาดูประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะครับนะตัวแรกก็คือรับส่งอีเมลนะครับอันที่สองก็คือสามารถทำการ ทำข้อมูลส่วนตัวนะครับเป็นโปรไฟล์ของนักเรียนเอาไว้นะครับก็ได้นะครับแล้วก็ทำงานเอกสารต่างๆนะครับผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ทำธุรกิจต่างๆการขายสินค้าการ สื่อสารเกี่ยวกับธุรกิจก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทำธุรกรรมทางการเงินนักเรียนจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้จะมีการโอนเงินผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางคอมพิวเตอร์อะไรมากมายเลยนะครับผ่านทางเครือข่ายนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยอันนี้นักเรียนก็ใช้บ่อยคุณครูก็ใช้อยู่นะครับก็คือเครือข่ายสังคมออนไลน์นั่นเองนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook อะไรต่างๆที่เราใช้กันอยู่นี่แหละนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับครูเชื่อว่านักเรียนชั้นป สาม ของครูเนี่ยก็น่าจะสามารถสืบค้นข้อมูลได้นะครับนะซึ่ง ในการสืบค้นข้อมูลนะครับนะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับนะก็จะต้องอาศัยนะครับเว็บไซต์นะครับนะเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เราเรียกว่าเบราว์เซอร์นะครับนักเรียนอาจจะรู้จักในในส่วนของ Google Chrome นะครับนะ Firefox อันนี้นะครับที่นักเรียนใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับ ต่อไปมาดูการสืบค้นข้อมูลนะครับ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบด้วยกันนะครับนะอ่าเราไปดูกันเลยนะครับ รูปแบบแรกเราเรียกว่าการสืบค้นข้อมูลแบบ Index Dictionary นะครับนะเป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้หัวข้อต่างๆนะครับ ที่ได้มีการจัดหมวดหมู่เอาไว้แล้วเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าอ่ะสืบค้นจากเมลนะครับสืบค้นจาก news อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีการสืบค้นให้ว่าเราจะสืบค้นจากประเภทไหนนะครับนะอันที่สองครับเราสืบค้นแบบ Search Engine นะครับนะ Search Engine ก็คือเป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตโดยระบุคำสำคัญหรือ keyword นะครับในการสืบค้นข้อมูลนั่นเอง เช่น ถ้านักเรียนต้องการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับข้าวผัดนะครับ นักเรียนก็พิมพ์คำว่าข้าวผัดลงไปในช่องนะครับนะ Search Engine ตรงนี้นะครับนะสืบค้นเข้าไปแล้วก็กดค้นหานะครับ นักเรียนก็สามารถค้นหาข้อมูลได้เลยนะครับ ทีนี้การสืบค้นข้อมูลแบบ Search Engine นะครับมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับนะขั้นตอนของการสืบค้นข้อมูลนะครับนะนะครับนักเรียนก็ ขั้นแรกเลยนักเรียนต้องเข้า ใช้งานเว็บไซต์นะครับหรือเว็บเบราว์เซอร์ที่ที่เราต้องการที่จะค้นหานะครับ ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับซึ่งนักเรียนก็จะพิมพ์ลงไปในช่อง ยู อาร์ แอล ซึ่งอยู่ด้านบนของเว็บไซต์นะสามารถพิมพ์ได้เลยแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะล็อก หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าหน้าแรกของการขึ้นมาเลยนะครับนะโดยส่วนใหญ่นะครับอพอได้เข้าไปในเว็บไซต์ของ Google แล้วนะครับนะ เราก็จะทำการระบุคำค้นนะครับลงในช่องนะครับที่ต้องการค้นหายกตัวอย่างตรงนี้นะครับเราใช้คำว่า keyword ของเราก็คือขนมไทยนะครับเราพิมพ์คำว่าขนมไทยลงไปในช่อง ค้นหานะครับนะแต่สมัยนี้เป็นไงครับ คุณครูเห็นนักเรียนบางคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษเลยไม่พิมพ์แต่ใช้ตรงนี้ครับใช้ไมโครโฟนพอนักเรียนคลิกปุ๊บนักเรียนพูดคำว่าขนมไทยปุ๊บนักเรียนก็จะได้ข้อความขึ้นมาเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่คุณครูแนะนำให้นักเรียนลองใช้คำว่าการพิมพ์เยอะๆนะครับนะลองใช้การพิมพ์คำว่าขนมไทยลงไปด้วยนะครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่สามเมื่อนักเรียนคลิกค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็จะได้ข้อความเว็บไซต์ต่างๆครับขึ้นมาเต็มเลยนะครับนะเต็มเลยนะครับอันนี้แหละนักเรียนจะต้องทำการค้นหาข้อมูลต่างๆที่นักเรียนต้องการแล้วก็ให้เหมาะสมกับความต้องการของนักเรียนด้วย อ่ะทีนี้มาดูข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับนะเราจำเป็นต้องมีข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองแล้วก็คนอื่นนะครับซึ่งข้อตกลงมีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับเราควรใช้ภาษาและ ภาษาที่สุภาพนะครับนะและเหมาะสมกับการสนทนาเดี๋ยวนี้คุณครูจะเห็นนะนักเรียนบางคนเนี่ยใช้ภาษาในการสนทนาในช่องแชทเหมือนกันเนี่ยในในกลุ่มไลน์เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่เพราะนะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้คำที่เหมาะสมคำที่สุภาพนะครับ อันที่สองครับไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะบางคน ข้อมูลไม่รู้ถูกหรือผิดไม่มีการตรวจสอบก่อนนักเรียนก็แชร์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 ต่อกันแบบนี้ไม่ดีนะครับไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ข้อที่สามครับต้องเคารพสิทธิ์นะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นเราจะไม่ไปแฮ็กข้อมูลไปไปเอาข้อมูลของคนนั้นมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ไม่ดีนะครับ เอาละครับนักเรียนครับสิ่งที่คุณครูได้พูดมาข้างต้นเนี่ยนะครับนะก็ให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ทบทวนในหนังสือที่ที่ของเรามีนะครับก็คือเล่มนี้นะครับนักเรียนก็จะจะมีเป็นของนักเรียนแล้วแหละนักเรียนก็ลองศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับใน หน้าที่หกสิบสี่นะครับ ขอขอโทษครับหน้าที่สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะครับนะแล้วก็สี่สิบเก้า ห้าสิบอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่คุณครูพูดไปในข้างต้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครู ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกนะแต่วันนี้พิเศษหน่อยไม่ต้องจดลงสมุดเลยนะครับให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกออนไลน์นะครับนะลงตามลิงก์ที่คุณครูได้ ส่งให้นักเรียนนะครับนะไม่ต้องทำลงสมุดนะครับทำแค่ในในออนไลน์แค่นั้นพอเดี๋ยวคุณครูจะตรวจความถูกต้องแล้วก็จะให้คะแนนนักเรียนเองโอเคนะครับสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย